สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เนทนะคะก็จะมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับแอปพลิเคชันมีตังนะคะ ซึ่งเนทก็เชื่อมั่นมากๆนะคะ ว่าหลายๆคนในนี้นะคะ ก็ยังงงๆอยู่นะคะว่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะและแอปพลิเคชันมีตังมันคืออะไรอ่ะ มันคือแอปพลิเคชันที่จะสามารถให้เราได้รับเงินล้านจริงๆหรอ มันคือแอปพลิเคชันที่จะทำง่ายดายแค่แชร์ลิงก์แล้วก็ได้เงินจริงหรือเปล่านะคะ เนทเชื่อนะคะว่าหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเนทก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนทเองนะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันนะคะ และเนทเองนะคะทำไมถึงตัดสินใจมาจอยมาร่วมธุรกิจนี้นะคะ เพราะถ้ามันคือขายตรง เพราะถ้ามันคือ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะถ้ามันคือการขายออนไลน์ที่เนทจะต้องไปสต็อกสินค้าเยอะๆ แล้วก็มานั่งส่งของเองมานั่งยิง ad เอง ถ้าเป็นธุรกิจแนวนี้เนทไม่ทำแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้มันยุคใหม่แล้วค่ะ ยุคของเทคโนโลยีนะคะ ที่เราอยากจะทำธุรกิจที่มันมีอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้นะคะ โลกสอนให้เรารู้จักคำว่า disruption นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจในแบบเดิมๆนะคะ ไปสู่รูปแบบธุรกิจในรูปแบบใหม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าวันนี้เราหิวข้าว เราก็แค่กด Grab แล้วก็สั่งอาหาร อาหารก็จะมาถึงเราภายใน สามสิบ นาทีใช่ไหมคะ หรือวันนี้คุณอยากที่จะดูหนัง คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปร้านวิดีโอนะคะ หรือว่าไปเช่าซีดีมาดูอีกต่อไปนะคะ คุณก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Netflix คุณก็จะสามารถดูหนังได้มากมายกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องนะคะ และคุณนะคะก็จะเห็นนะคะเศรษฐีต่างๆนะคะ ที่รวยจากการที่เขาใช้แอปพลิเคชันใช้เทคโนโลยี เช่นคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่เป็นเจ้าของ Facebook นะคะ หรือนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเจ้าของ Agoda เองนะคะ ที่เขาเองนะคะกินค่า transaction จากการที่เราไปเข้าพักโรงแรม โดยที่เขาไม่ได้มีโรงแรมเป็นของตัวเองเลยแม้แต่โรงแรมเดียว ทุกคนพอจะเข้าใจคำว่าแอปพลิเคชัน ทุกคนพอที่จะเข้าใจคำว่าแพลตฟอร์มแล้วใช่ไหมคะ และก่อนที่เราจะทำธุรกิจอะไรนะคะ เนทเชื่อนะคะ เราก็ต้องมารู้จักนะคะกับ ซี อี โอ นะคะของแพลตฟอร์มมีตังนะคะ ท่านนี้นะคะก็คือนะคะคุณสุไลมานดาดานะคะ ซึ่งท่านนะคะก็เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจอาหารเสริมนะคะ มามากมายนะคะกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะ ไม่ว่าบริษัทไหนนะคะที่ท่านเข้าไปร่วมทำธุรกิจด้วยนะคะ หรือท่านลงไปจอยด้วยบริษัทนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลรวมทั้งตัวท่านเองนะคะ ก็จะเป็นมนุษย์เงินล้านในทุกๆบริษัทที่ผ่านมานะคะ ในโลกทุกวันนี้นะคะ ทุกคนสามารถ search หาข้อมูลนะคะ พิมพ์ชื่อได้เลยนะคะ คุณสุไลมานดาดานะคะ ทุกคนจะพบว่าเขาไม่มีชื่อเสียหรือประวัติทางด้านลบๆในเรื่องของธุรกิจเลยนะคะ ซึ่งท่านเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะคะ ที่ไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ไม่เคยล้มเหลวในธุรกิจใดๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำนะคะให้เรามั่นใจนะคะ ที่จะร่วมจอยในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่ามีตังนะคะ และอันดับสองนะคะ บริษัทจะต้องถูกกฎหมายนะคะ และเดี๋ยวนะคะเราจะได้เห็นนะคะใบอนุญาตต่างๆเอ่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสคบว่าจะเป็นแบงก์ชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ ในวันที่บริษัทเปิดตัวนะคะ เราจะมีหลักฐานให้ทุกคนได้ดูอย่างชัดเจนนะคะ และที่สำคัญนะคะ สถานที่ตั้งของเรานะคะ ก็อยู่นะคะที่เพนท์เฮาส์สุดหรูนะคะ The Monument ทองหล่อนะคะ ใจกลางทองหล่อเลยนะคะ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนนะคะ ในการใช้แอปพลิเคชันนี้ในการหารายได้กันนะคะ เริ่มจากหนึ่งนะคะ คุณต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ามีตังก่อนนะคะ เมื่อคุณโหลดมาแล้วนะคะ คุณก็จะทำการลงทะเบียนนะคะ โดยเป็นแค่ user ก่อนนะคะ วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมากๆนะคะ แค่คุณกรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ คุณก็จะได้รับนะคะรหัส โอ ที พี นะคะ และคุณก็สามารถตั้งรหัสคุณเองในการเข้าแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ การที่คุณเป็น user คุณจะสามารถนะคะ เข้าไปศึกษาแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปศึกษาการเรียนรู้ในรอบต่างๆ ได้ฟรีนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากเริ่มที่จะรับรายได้นะคะ คุณก็ต้องอัปเกรดตัวเองด้วยนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บวกค่าส่งอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ คุณก็สามารถไปช้อปปิ้งนะคะ ในสินค้าในแพลตฟอร์มมีตังช้อยได้ สอง อย่างนะคะ ซึ่งสินค้าเปิดตัวแรกของเราจะเป็นมีสกินนะคะ จะเป็นอาหารผิวที่กินแล้วผิวก็จะเปล่งปลั่งนะคะ ก็เราอัปเกรดเสร็จนะคะ เราก็จะได้ลิงก์นะคะ ลงทะเบียนภายใน ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะนำลิงก์อันนี้แหละค่ะ ไปแชร์ต่อนะคะ ให้กับเพื่อนของเรานะคะ เรียกได้ว่าเราเป็นคนทำการตลาดให้เขานะคะ เราก็จะได้ค่า transaction จากการแชร์ลิงก์ของเรานะคะ และใครนะคะที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกสนใจในธุรกิจนี้นะคะ รีบติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณนะคะ และไปรับฟังนะคะ การจ่ายค่าคอมมิชชั่นของแพลตฟอร์มมีตังได้เลยค่ะ